ใหม่นะคะเช้าวันใหม่ในบรรยากาศแบบ สวัสดีในเช้าวันใหม่นะคะ ตื่นเช้ามาไปทำงานเช่นเคยค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดี ไม่รู้มีแดดหรือเปล่านะคะทุกเช้าก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนประมาณนี้นะ ไปทำงานตอนเช้านี่ ฟ้าสว่างนี่โอ้มีความสุขนะคะ อย่างที่บอกก็จะสว่างเรื่อยๆตะวันก็จะตก ช้า แล้วก็พระอาทิตย์ก็ขึ้นเร็วตอนนี้ประมาณโมงกว่านะคะเจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงกว่าก็ <coughs> ได้เวลาไปทำงานเหลืออีกไม่ กี่ นาทีก็จะ อะไรนะเข้างานแล้วนะคะเพชรจะเข้างานเจ็ดโมงครึ่งค่ะเมื่อวานก็เข้าเจ็ดโมงครึ่งวันนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งอีกเพราะว่า เพื่อนร่วมงานน่าจะมีธุระ เลยขอเปลี่ยน อ่ากะนะคะ ภาษานอร์เวย์เรียกว่าวักนะคะวัก วักโน่นวักนี่อะไรประมาณนี้ ภาษาไทยเราเรียกว่ากะนะคะ เหนื่อยค่ะเหนื่อยเหนื่อยอะไรรู้ไหม เหนื่อยเจ็บคอค่ะ เกสรน่าจะมา เยอะ <coughs> ช่วงอาทิตย์หน้านะคะเพราะตอนนี้ ดูค่ะ น่าจะไม่หนาวแล้ว ชีวิตดีดี ปั่นจักรยานซิ่ง มือเดียวอีก นักซิ่ง นี่แหละค่ะชีวิตต่างแดน ช่วงนี้ก็ เข้าสู่ใบไม้ผลิค่ะพี่น้อง เสียงนกก็เจี๊ยวจ้าวดัง สนั่นหวั่นไหวนะคะ ดีที่ว่าไม่มีนกมาทะเลาะกันยามเช้านี่เอง ก็ สดชื่นมาก ในการที่ไปทำงานแบบนี้นะคะวันนี้ก็พานักเรียนเข้าป่าเช่นเคยค่ะ ก็ จะถึงถนนใหญ่แล้วปล่อยมือไม่ได้แล้ว อันตรายมาถึงแล้วดูค่ะถนนใหญ่นะคะเพชรก็จะข้ามไปอีกฝั่ง
มงกุฎนะคะหน้าที่ของเพชรก็ทำมงกุฎวันเกิดเด็กวันศุกร์นะคะเตรียมตัวทำมงกุฎเลยค่ะ แล้วก็ไอ้
Som dukka under vann. Skal vi se når han kommer opp igjen.
โอ้ยกันเสียหนละเล่งเงี้ย
Hva gjør de under vann nå, egentlig?
Nei.
Der! Oi, der kom han opp.
โอ้ยกันสเกลัง
Ja.
เพื่อว่าฟินนามาด เดินขึ้นเนินนะคะเด็กก็เหนื่อยผู้ใหญ่ก็เหนื่อย เป็นธรรมดานะคะสามขวบ สูงแค่ไหนก็ต้องขึ้นนะคะ ดีนะไม่เจอน้ำแข็ง ถ้าเจอน้ำแข็งนี่ลื่นกันละนาวเลยค่ะพี่น้องค่ะ เรามาเรียนรู้ในป่าเช่นเคยนะคะ ใช้ ร่างกายให้เกิดประโยชน์ โอ้ เหนื่อยแล้ว โอ้โหมาถึงจุดหมายแล้วนะคะ ตรงที่เราจะไป มีนักเรียนอยู่นะคะ ตอนนี้ เรามาที่นี่
นี่เลยน่าจะนักเรียนทำไว้นะคะ Ja, la sekken være, og så gå og leke dere. Ja, deilig å slappe av litt.
Der er det til! Det er litt til.
เราอยู่นี่นะคะ ฝนจะมาสี่โมงเย็นเด็กนะคะ จะปีนเขาดูค่ะ สูงขนาดไหนผลว่า พาเด็กเดินนะคะ พวกเราอยู่ข้างบนโน้นนะคะ เนี่ยต้องบอกเด็กระวังห้ามเดินมานะคะ
Se, se på klippa!
โอ้ย
Den.
ว่าอาได้สำลากิลิต มีเสียงนกเสียงกำลังจะระเบิดนะคะ
Der! Der fin! Der fin!
ยะ กิ่งสนนะคะเนี่ย
Den er gammel!
กระรอกนะคะทำกิ่งสนหล่นเพราะว่า
Ja, du holder den, jeg holder denne.
นี่คือลูกสนที่กระรอกชอบประทาน
Ha med.
มีแมวป่าด้วยไหนอะแมวป่า พอชิกเตะ เสียงนกดีดี
Hvor var den du har?
เราต้อง พาเด็กมุดป่าฝ่าดงนะ
Tilbake.
Men hvorfor går den veien? Det er vanskelig for deg. Fort. นี่นะคะ มันชันนะคะ ต้องระวังดูมอว่าลาฟชิกเต มัวแต่สั่ง เด็กตัวเองจะหล่นเองแล้วนะเพชรเนี่ย อย่าเฮดริกเตก็ให้เด็กปีนะคะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึง ยะ นี่เลยค่ะ ปีนเขากับนักเรียนมีความสุขมาก เพื่อนมาหานะคะ เพื่อนอะไรเนี่ย เพื่อนฉันเพื่อนฉัน มาขึ้นขี่แล้วก็หนีไปเขาก็อยู่บริเวณนี้นะคะแมว พอเด็กเงียบเขาก็มา เพราะว่าปกติเขาก็อยู่แถวนี้ค่ะ เด็กก็ไปเดินสนามฟุตบอลนะคะ ไปเดินเที่ยว สนามฟุตบอลแล้วก็ทิ้งของส่วนเพชรก็อยู่กับเด็กที่นอนนะคะ กลับมาแล้วก็เจอนกนะคะ นี่คือห่านนะคะห่านห่าน ภาษานอร์เวย์เรียกว่าโกนี้นำเข้าจากแคนาดานะคะ มาจากแคนาดาเรียกว่า Canada goose ก่อนที่ syttende mai หรือว่าวันชาตินอร์เวย์นะคะ ช่วงนี้เขาก็ทำการ กวาดถนนค่ะ ถนนเส้นนี้ก็ไม่มี ไม่มีกรูดหรือว่าไม่มีอะไร เยอะแล้วนะคะ เลิบเลิบเลิบ มาเลิบมาหมด
ถึงบ้านกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงก็ได้ของขวัญเลยค่ะ มันคือแว่นตากันแดดลูกชายซื้อให้นะคะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ น่าจะไม่แพง เราก็จะทำอะไรคะ เตรียมอาหารค่ะสำหรับแขกนะคะ เมนูวันนี้ขอนำเสนอทอมทอมทอมนี่ช่องฟรีซนะคะสำหรับดองอาหารค่ะ ตุนอาหารเตรียมนะคะ ลาบหมูค่ะ ลาบหมู
ลาบหมูสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะคะ ส่วนสามีกินผัดกะเพราค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เมื่อคืนเขากินน้ำตกไปแล้วนะคะ ก็จะมีเครื่องเคียงก็นี่เลย เครื่องปรุงนะคะ ผักเครื่องปรุง สาระแหน่ค่ะ สาระแหน่ ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักชีไทยนะ เราก็มีลาบหมูต้มแซ่บแล้วก็ส้มตำค่ะ เมนูของวันนี้นะคะ แซ่บเวอร์อย่าบอกใคร เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะแซ่บขนาดไหนนะ เจ้าช่วยกล้วยทอดมันยอดมากนี่แหละค่ะ ตากฝนมาเมนูอาหารคนไทยนะคะ ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะคะ ล็อกสุดท้ายแล้วก็ต้มยำค่ะ ต้มยำให้ฝรั่งนะคะ ผัดกะเพราให้ฝรั่งวันนี้กินดีหน่อยนะคะ สองอย่างนะคะ ก็มีแขกจะมาบ้านนะคะ โอ้ตายแล้ววันนี้ฉันทำงานนะ ทำไมพวกคุณมาบุกบ้านฉันได้เนี่ย น่าเกลียดมากเลยแขกท่านผู้มีเกียรติปกติจะมีวันศุกร์หรือวันเสาร์นะคะเนี่ยแขกท่านมีเกียรติพี่เบิร์นดำคุณยายปาไป พี่สูแล้วก็นักกุ้งนะคะ คุณครูเอาเบ็ดมาให้ด้วยคอยตกเบ็ดแล้วจักหน่อย เรามีแขกมาบ้านนะคะ เดินทางมาจากเมืองไทยมาเยี่ยมลาวนะคะ กี่ปีไม่ได้เจอกัน
เอ๊ะ ปีครึ่ง
<laughs> ปีครึ่งแล้วใช่ไหม
ปีครึ่งเฮาคืออ้วนแท้
ปีครึ่ง คุณรู้สึกยังไงไปอยู่เมืองไทย
เฮาต้องออกไกล
ออกจังซี่แฮงกล่องแฮงน้ำ
Eivind, kan du være med på filmen?
ๆหุบเปอร์มาร์เก็ต
Hvordan,
สวัสดีครับ
หุบเปอร์มาร์เก็ต
hvor, hvordan, hvordan går det i Thailand?
Det går bra.
Er det
Det går bra, det er bra.
ไหน
fantastisk?
Ok, ok.
ฟุตตี ฟุตตีแฟมฟุตตีแฟ
Varmt og godt.
Han
Varmt og godt.
มการ์ดเนี่ย
bare jobber hele tida.
Varmt og godt.
เห็นบอลนะกุ้ง ฟุตตีแฟมการ์ดเนี่ย
แขกมาบ้านนะคะแม่เจ้าบ้านไม่ทำนะคะ ให้แขกทำให้กินนะ คุณนะต้มแซ่บ แล้วก็เตรียมนะคะ ให้เจ้าบ้านเออให้แขก <laughs> ตำแซ่บๆนะคะ ไม่ได้กินฝีมือตั้งแต่หน้าร้อนแล้วนะคะ แขกเรานะคะ นั่งรอเจ้าบ้านนะคะ รอไปนะคะ มาทำกินแล้วก็รออีกนะ <laughs> เดินทางมาไกล
ตอนนี้แขกก็กลับหมดแล้วนะคะ ก็กลับประมาณเกือบเกือบ ห้าทุ่มนะคะ กลับเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเพื่อนกลับนะคะ เราก็เศร้าเป็นธรรมดาก็นึกถึงเพื่อนคิดถึง ทุกคนนะคะนานๆทีได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่เรื่องปกติเลยที่เราจะมาเจอกันในวันธรรมดานะคะ ปกตินี่จะเจอกันแค่วันไหนคะถามถามถาม วันศุกร์หรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นั่นเองค่ะ แต่วันนี้พิเศษหน่อยนะคะ พอดีเพื่อนอามาเยี่ยมจากเมืองไทยนะคะ เขาก็จะกลับไปที่ เมืองไทยนั่นเอง ดังนั้นเรามีโอกาสได้มาเจอกัน เราก็ มีโอกาสแค่น้อยนิดนะคะ เราก็ถือว่าสมหวังนะคะที่ตอนแรกอย่าว่าจะไม่ได้เจอกันเพราะต่างคนต่างยุ่งเพชรก็ พรุ่งนี้ก็ต้องมีประชุมโน่นนี่นั่นในที่สุดพวกเราก็มารวมตัวกันได้ค่ะ ถือว่า ไม่ผิดหวังค่ะ ก็เรียกรอ เรียกเสียงหัวเราะความสนุกสนานอบอุ่น ไปได้มากทีเดียวนะคะ อิ่มทั้งอาหารอิ่มทั้งความสุข พอเพื่อนกลับแล้วชีวิตมันก็ง่ายเหงา เศร้าเศร้าชิหายเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเราสุขมากแล้วพอดาวเราก็จะดาวสุดๆค่ะ แถมบรรยากาศฝนตกโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าโชคดีเจอเพื่อนร่วมงาน ด้วยนะคะ ที่โรงเรียนอนุบาลเก่า เขาก็มาทักทายแฟนเพื่อนเพชร ก็ไม่ได้เจอกันนานได้ ถามสารทุกข์สุขดิบค่ะ คุ้มจริงๆค่ะ ในรอบ ห้า ปีที่ไม่เคยเจอกันนะคะ ส่วนเพื่อนเพชรจุไลกับเอวินเขาก็ย้ายไปอยู่เมืองไทยนะคะ แล้วก็เพิ่งได้มาเจอกันอีกครั้ง ก็ตอนนี้แหละค่ะ ตอนเข้ามาเยี่ยมที่นอร์เวย์ แล้วก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกัน พบปะสังสรรค์กันแค่ไม่กี่ชั่วโมงแค่นี้เราก็อิ่มใจจริงๆนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้ใน ก่อนนะคะ ได้เวลาดู ซีรีส์จีนก่อนนอนแล้วค่ะ เพชรก็จะเปิดฟังเสียงนะคะ กล่อมนอน เพื่อที่เราจะได้หลับสบายนั่นเองค่ะ ต้องดูก่อนสามีจะขึ้นมานอนนะคะ ไม่งั้นพระเจ้าช่วยกล้วยทอดจะผิดหวังนะคะ เราต้องนอนก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ พรุ่งนี้ก็ต้องลุยงานอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.